ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ พวกเราคงจะจำกันได้ในวันที่ยิ่งใหญ่นะครับ วันที่ 9 มิถุนายน 2549 นั่นคือวันฉลองสิริราชสมบัติขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ครบ 60 ปีครับ ตอนนั้นโอ้โหเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ทางกองกษาปณ์จึงได้ผลิตเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีที่เป็นทองคำขึ้นมา นั่นคือเหรียญนี้นั่นเองครับ แต่เหรียญนี้มีความพิเศษก็คือทำเป็นทองคำขัดเงานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปสัญลักษณ์ของการฉลอง 60 ปีด้วยเป็นฮาโลแกรมนะครับ ผลิตเพียงน้อยมากครับ 9,600 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญ 12,000 บาทครับ แต่ว่าส่งไปผลิตที่โรงกษาปณ์ ประเทศสิงคโปร์ครับนะครับงดงามมากๆ ตรงกลางเหรียญจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ฉลองพระองค์ทรงเครื่องแบบเต็มยศ จอมทัพ ฉลองพระองค์ครุย มหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงเครื่องขัตติยราช อิสริยาภรณ์เกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์และ สายร้อยจุลจอมเกล้าริมขอบเหรียญนะครับ โดย รอบประกอบด้วยลายลูกเพชรจำนวน 60 เม็ดนี่แหละครับจะมีลายลูกเพชรจำนวน 60 เม็ดครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ นี่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ผลิตที่โรงกษาปณ์ สิงคโปร์นะครับเห็นไหมครับ ตรงกลางจะเป็นรูปตราสัญลักษณ์ การจัดงานพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ซึ่งเป็นฮาโลแกรมเอฟเฟกต์นะครับ เบื้องล่างตราสัญลักษณ์จะมีข้อความบอกว่า 1,200 บาท และข้อความว่าประเทศไทยตามลำดับ ภายในขอบเหรียญเบื้องล่างจะมีข้อความว่า พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี 9 มิถุนายน พ.ศ. 2549 เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่า ผู้ครอบครอง ก็จะไม่เห็นแล้วก็ไม่ปล่อยออกมานะครับ น้อมกราบพระองค์ท่านนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามผลงานของพวกเรานะครับ ขอบพระคุณครับ